สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รถเมล์อคแปดแปดแปด ป่ากล้วยร้านโพชั่นแฟมิเน่ เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตความปลอดภัยบนรถเมล์ด้วยค่ะ รถเมล์ของเราปกติมีทางออกหนึ่งประตู แต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านสามารถปีนออก Emergency Exit ที่ใกล้ที่สุดได้ทันที ยานพาหนะของเราเป็นแบบปรับอากาศด้วยลมออร์แกนิก และเรามีพัดให้บริการในชั้น Economy พัดลม มีพัดลม automatic ในชั้น Business และมีแอร์พกพาในชั้น First Class นอกจากนั้นบนรถของเรามี In-Flight Entertainment หลังเบาะทุกท่านค่ะ ท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะ หากผู้โดยสารไม่อยากสละที่นั่งให้เด็ก คนชราและสตรีมีครรภ์ เราก็มีผ้าเพิกเฉยไว้ไว้บริการ หรือถ้าผู้โดยสารต้องการหลับในระหว่างทางจริงๆ ป้ายห้อยคออัจฉริยะก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ทางเรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทาง เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ท่านสามารถทิ้งได้ตามอัธยาศัยค่ะ คนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะ ในขณะรถเข้าหรือรถออกจากป้าย กรุณาติดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ของของท่านทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป ทีวี เครื่องเสียง แอร์ หรือตู้เย็น ในกรณีที่ช่างกลขึ้นมาบนรถ ปรับความเข้าใจกันด้วยความรุนแรง เสื้อเกราะกันกระสุนจะอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน ในกรณีที่รถโดยสารของท่านทำความเร็วสูงสุดแล้ว พระเครื่องจะหล่นลงมา กรุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับ หากท่านเดินทางกับเด็ก กรุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อน จึงจะคล้องให้เด็ก จากนั้นก็สวดคาถาชินบัญชรอย่างพร้อมเพรียงกัน หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถส่งมาได้ที่อีเมล m u n g a e n r a k p a r k at gmail dot com ครับ อืม